เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
7:13 น.วิปฝ่ายค้านรับปัญหาซีกรัฐบาลกระทบการทำงานของสภาวอนเคลียร์กันให้จบอย่าเอาสภาเป็นเครื่องมือต่อรองผลประโยชน์ล้างแค้นกันคุยกันไม่ได้แล้วก็ยุบสภาให้ประชาชนตัดสิน 7:20 น.รัฐมนตรีศักดิ์สยามเตรียมเม็ดเงินลงทุนปี 65 รวม 1.4 ล้านล้านบาทเน้นเชื่อมโยงคมนาคมรอบด้านช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 คลี่คลาย 7:36 น.รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เร่งตรวจห้องเย็น 4 แห่งสมุทรสาครที่อายัดไว้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายกักตุนหรือไม่พร้อมสั่งให้ทุกพื้นที่ตรวจสอบป้องกันการฉวยโอกาสช่วงตรุษจีนล่าสุด 7:49 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงมีฝนส่วนภาคใต้และกรุงเทพมีฝนเล็กน้อย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup